พ่อใหญ่ได้เฮ็ดหยังกินเฮามื้อนี้
นี่อยู่หนึ่งปลาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
พ่อใหญ่ปอมหนาว
ตึกเหียนี่สิจังได้กินนี่
ปลาตึกแหตั้งหลายมื้อสองมื้อแล้วพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้โห
โอ้ยยามเพลงหายพอดีตัวพ่อใหญ่
หัวก็เดียดอยู่เนาะ
จ้า โอ้ ปลาค่อใหญ่ตกปลาเด้อพี่น้องอันนี้ตกบ้าน
เอ้ย เคยคิดตั้งใจว่า
หนาวคือกันล่ะนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่เฮามื้อ
มื้อนี้เราสินึ่งปลาเด้อครับใส่เบ็ดบ่ได้ปลาจักตัว
<laughs> อันนี้
ปลาตึกเหียนี่สิจังได้กิน
ปลาตึกแหตั้งหลายมื้อสองมื้อแล้วพี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดกินก็สิตายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยมันบ่ตายหรอกมันจ่อย
คันตายแล้วมันก็บ่แซ่บพี่น้อง ปลาค่อใหญ่เด้อสองตัว
บัดนี้หนาวเด้บัดนี้ไปตึกปลาก็บ่ได้เด้บัดนี้
หากินบ่ได้เลยแม่นบ่ พอสุกนี่เข้าอุ่มอย่างเดียวเลย <laughs> หนาวหลายว่าซั้น หนาวนี่บ่สู้นะ
โอ้ยปลามา เบ็ดกับบ่ทันหมันหรอก ผู้ใดก็ว่าคือกันอยู่มัน
มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงดู๋เนาะพ่อใหญ่เนาะ
น้ำมันบ่ นั่นวะ
พี่น้อง คั่วปลาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอา
โอ้ตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตัวพดจะตัวงามล่ะ เดี๋ยวสิได้ ปรุงเครื่องซะกันเด้อครับที่จริงปลานี่หนึ่งนี่ คันอยากแซ่บก็เจ้าหมักข้ามคืนแบบนี้
มันไขมันเข้าเนื้อว่าติ
อันนี้บ่มันหมักดอกมันห้อยเอาซื่อดอก มันต้องเป็นจังซั่นเด้ เอ้า สำหรับปลาตายดอกว่าเขาเจ้าจึงหมักข้ามคืนจังซั่น
ค่ะ
นี่ ขาดบ่ได้เลยล่ะ
พอได้พ่อใหญ่พอแล้ว
ใส่หน่อย จางคือเก่าดินี่ แต่ว่าเขาก็จะได้เฮ็ดแจ่วอยู่ดอกว่า ม่วงบ่ได้ไปหาไกลแล้ว
ไปบ่ใส่บ่ใส่อันนั้น
ไม่ยังเลย
ใส่เกลือหลายแล้ว
โอ้ย
โตปลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พอสุกบ่ทันเห็นอยู่คือแม่นมาแล้วบุญเทื่อหนึ่งบอกว่าพากันไปยามเบ็ดอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เจ้าพยายามจะโอ้ตั้งลมหนาวดิ
<laughs> สิหนาวฮอดสงกรานต์พู้นล่ะพี่น้องเบิ่งทรงนั่นน่ะ ข้าวนี่ใส่เทิงก็ได้พ่อใหญ่เอาไป
มันหัวลงหมด นี่
มีไข่พร้อม
เบิ่งเด้อมันสิจางบาด เอา นี่ ไป
เพิ่นพาหงายขึ้นเจ้าของมันงุบลง
เอา
<laughs>
นี่ล่ะมันสุกดี
พ่อใหญ่ปอมเลางุบเลาบ่หงายพี่น้อง โอ้ยยามเทหงายพอดีเนาะพ่อใหญ่
แม่น ไปข้าผู้อื่นบ่อยากเที่ยวมาบัดนี้
พี่น้องสิได้เป็นอันเอาข่ามาใส่ข้างก่อน
พอดีล่ะมักไว้ซะก่อน
พี่น้อง บ่หันไปก้นข่าอยู่ ได้ข่าอ่อนมาใส่นำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ล่ะแนวมันจังคักอะข้าเป็นห่วงสิล่ะนี่ มันต้องลงใส่เด้บัดเอาสิพลิกปลาขึ้นมาก่อนเฮามักไว้
อันนี้อันปลาถึกเบ็ดจ้ะ
ปลาไปใส่เบ็ดก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมันบ่ได้ จักสิว่าจังไดเนาะบังคับกันกินบ่ได้ดิ
อืม
จอมีตัวหนึงหลุดอยู่ เบ็ด อันลุ่มอุ้มเลยวะ เกี่ยวคอผมอยู่ว่าซั่นกันพยายามขึ้นก็สิได้อยู่สิมันประคอนั่นล่ะ บ่เป็นหยังดอกผู้ใด
อะ เห็นพ่อใหญ่เอาใส่บัด
หลุดได้ก็หลุดไป ถอยกันเด้อครับบัด
ข่ามาไหมพี่น้อง
เฮาหมักมันไม่ซื้อเดียวงั้นน่ะ น่ะ น่ะ มาบาดเราต้องย้ายของนี่บาด ของแท้ได้มื้อนี้ขึ้นเทิงนี่บาด ป้าผู้ใดมักกินข้าวมากินเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิหัวแข็งกว่าผัก บ่ต้องลงใต้
ผักเถาปกเทิงปลาพ่อใหญ่
ผักเขาสิขึ้นเทิงเด้บาด มักก็บ่ทันขามขึ้นหรอกพี่น้องหัวก็ เฮ็ดบ่หัน เอา สร้างมันเถาะ สร้างเถาะสร้างหัวมันเถาะ
เอาปลาลงเลยบัดนี้
เขาสิหงายเด้บาด นี่ มาเด้อแม่หมูเอ้ยลาบปลาดุกก็บ่ได้กินน้ำหมู คิดฮอดแต่หมออะไรก็ได้ เพราะว่าเพิ่นนี่ บ่ทันได้เอียบเกียน้ำหมู่ต้องอยู่เทิง นี่อยู่เทิงเด้อ นี่คือปลาเสียม บ้านนี้เขาเอื้อนปลาเนื้ออ่อนปลาราคาแพงว่าซั่นว่า แพงอยู่แล้วมันบ่ถึงเบ็ดให้จักเที่ยเนาะ นี่เขาก็สิปกไว้
ฝาหม้อปิดเลยไป
ตัวนี้เขาไปย่าง ไป
โอ้ค่ะได้ค่ะได้
หม้อกระเดียดดีเว้ยเอา ตั้งเลยครับบาด คิดดีบ่วะ ไม่เห็นปลาเลย เห็นแต่ผักเห็นผักก่อนเด้อพี่น้อง
พอดีพอสุกก็มาฮอดพอดีจ้า
โอ้
ปลา ตำแจ่วม่วงเนาะพอสุกเนาะไปเฮาเอาออกปรุงเลยแบบ
หนึ่งปลา เอาปรุงเลยบ่
ปรุงเลยสุกแล้ว นี่เอามาเทนี่เลยฮะ
แล้ว อึ๊บ โอ้
เทเลยเนาะเทเลยบ่
อันนี้เอาออกซะเนาะ
เออเอาออกไป
เทเลย
เฮาพักไว้ข้างนี่ก่อนบ่เอาพักออกไว้ข้างนี่ก่อนเถอะ เออเอาพี่
โอ้ใส่
พี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บ
โอ้ปิ้งวัดทองนี่
ปิ้งปลาตองใหญ่ไว้ทะลาไปแล้วสิได้ลาบบ่บุ
ปิ้งไปทาลาบ
เออ
ผักเปียละ
ผักกับเปื่อยค่ะ
เปียหลายบ่หวานผักนี่
เบิดแล้วเด้ดอกกะหล่ำดอกเบิดแล้วเด้พอสุกเฮาได้กินตั้งสีดิบัด
ปลาคอใหญ่ตัวนี้แม่
ขวมได้บัดเฮา ขวมได้บ่
เทเลยเนาะ
เออ เออ
ปึ๊บเอา ต้องเทสิ ตัวหนึ่งมันสิเต้นออก
เออโอ้มีขาพร้อมเด้มื้อนี้มีขาอ่อนพร้อม
นี่
โอ้ยแซ่บคักเด้พี่น้อง
มักหน่วยเด้
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อเพียสุก
เพียสุก หนึ่งปลาคอใหญ่
กำลังไข่เนาะ
แก้วบักม่วงอันนี้บ่นบักม่วงป่าเด้อพี่น้องมันบักม่วงบาด
มันบ้าน
<laughs> บักม่วงบาด
อ่อนอย่างนี้กัน
มอง อกล่องอกล่อง
บักม่วงต้นนี่ล่ะพี่น้องเพียเห็นบ่หน่วยกำลังใหญ่
ต้มแปะตายตัวนี้
ผงคู่
จักหน่อย <laughs> พอสุกจักหน่อยกินข้าวก็สินั่งปิดกิน <laughs> คำนี้ล่ะนี่
มันติดเกาะหัวเจ้าของ
<laughs>
หมูนี่จะเป่ากินมันกินนั่งต้อง
เออกินมันก่อน
ปลาย้อนนี่
ให้มันอ่างคนอยู่นี่แหละเด้
แต่ว่าปีนี้เบิ่งแล้วว่าหลายอยู่ดิหลายกว่าทุกปีอยู่
นะพ่อผมคู่กัน
คุ้มค่าย
ผมไข้กันหนาว กินข้าวโต้ลมหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หนาวเบิดปี
อันไหนก็คือแล้ว
ปาด
จ้ำแจ่ว ปลาแดก
เป็นจั่งใด แซ่บนัวบ่
อืมเนาะ
นัวคัก
ปลาแดกมันโอดีเนาะ ปลาแดกเนาะ
ปลาแดกสิเบิด ควันดากแล้ว มาเด้อพี่น้องเฮาสุผู้ทุกคนเด้อบัดนี้ก็ได้ ตรวจมาแล้วตรวจเอ้ยเอ็มแน่นสุดใจ ตรวจลักหรือว่าสุผู้ทุกคนเฮาละยัดกันมาเด้อเพื่อนเอ้ย
รุ่นเจียวอ่อนมาสู้กิน
ก็บ่ทันอยากแก้มาหรอกแกก็ย่านหนาวคือกันไอ้นี่ก็ได้
บ่สู้หนาว
มันหนาวจังได๋หนาวฮอดเดือนมีนาสิเบิดฟ้า
อยู่กรุงเทพบ่หนาวก็ว่า
ติ
อืม
ได้ยินสุดใจว่าบ่หนาวพุ่นนะ
ก็สิหนาวคือกันล่ะล่ะปานนี้
แล้ว
ฝนก็สิไปสู่ภาคเนาะ
รุดใจสิมาแล้ว
เมื่อคืนนอน6 ทุ่มเนี่ยเมื่อคืน
รุดใจสิมาปะนะ
อยู่ราชบุรีลพบุรีนั่นล่ะ กับมันจังหวัดใดอีกบ่ เบิ่ง จักต้นไม้จักว่าเฮียนคนล้มมันมึงบัดบักเห็บลงแตก
ร่มเบิดว่า แถวขอนแก่นแถวมันแถวเชียงใหม่แถวมันแม่นเบิด บ้านพังเป็นแถบ ทั้งเลยสีไปหอยเสาไฟ
แต่ว่าบ่มาก็ดีดอกกันมาแบบนี้บ่เอาบ่เอา
บ่เอาคือกัน
เบิ่งอยู่ข่าวไปเบิ่ง
บ่ต้องมาดอกไปหม้องอื่นซะ
ขอนแก่นมันนี่โคราชมันนี่นะ
คาได้บัดนี้แหมคามัน
แต่ละข้ามบ่มีสิบ่ จะมาเขามาแบบนี้บ่เอาดอก
เนาะ
บ่เอา
ไปเบิดแล้ว
อันเพิ่นได้เฮ็ดแล้วนี่ เฮาหมดเงินบ่มันน้อยที่เฮ็ดใหม่อีกบัดนี้
เอ้ย เป็นจั่งใดแซ่บคักบ่ พอตัวนี้
สมพอดีเลย เออสมพอดี
หนาวเบิดเปียโลดพี่น้องเอ้ย
อันเพิ่นฮ้อนก็ฮ้อนคักๆนี่บัด บ่ปีกาย
บางอันจ้าเสียแล้วไปทางไหนก็จ้าเสียแล้วบัดนี้ดึกมาอีกบัดนี้
ร้อน ร้อนเป็นใหม่ๆเลยเดะปีนี้มันไหม้ไหม้คัก
ฮ้อนจนคนตายพุ่นเจ้าครับเขาเนาะ ฮ้อนจนตายแดดเนาะ
ปลานี่ขนาดผมใส่ เข็มใหม่ดิ ออกมายังจางอยู่ แต่ว่าบ่จางเกือบพอดี
มาเร็ว ไข่ปลา
พอดี
มาเร็ว
มันเป็นอะไรบ่มันต้องมักตัว
แม่นเขาเจ้ามาขามขึ้นเหมือนยังว่าเนาะ
ปลานี่ปลาบ่ตายเดะบ่สุกมันเลยแซ่บ
แต่กี้มันเพิ่นสินึ่งเพิ่นสิมักไว้เป็นคืนบ่
แม่น
ฟังไว้
เพิ่นสุกเว้าถึงมากเลยล่ะ เพราะว่า เป็นกบเป็นปลาจังซี่กันเขาเจ้าไต่มาได้เขาเจ้าดิ มักไว้ซะเกินยังมันนั่นเขาเจ้าจิหนึ่งเนาะ
เนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นหมักไว้เพิ่น
หนึ่งที่ดอกบักอื้อบัดนี้ป๊า
จังเพิ่นหมัก
ดเด้อ กบน้อยซ้ำโปรตีนหมูมือนะ ไปไต่น้ำหนังกันแท้จะกินบ่มีไผหมอแบดดอก ตูบตาแหก
บักพริกหน่วยยาวๆอยู่นำโพนน่ะ
เออย่อยซ้ำซ่าอยู่นั่นน่ะแม่นนี่นั่นน่ะ ซุมื้อมันอยากสูญพันธุ์ว่ะ
แต่ บ่หมักใส่ผงชูรสคือเฮาเลย
ไปหาไสดอก
ฉันใส่แต่เกลือเดียวเด้
แม่นใส่ตะเกียนล่ะ ใส่เจ็ดบังกันนะ ก็โอ้ข้าวหัวนี้ตัวนี้สิเสียวมาขยายเด้อครับพี่น้อง
แม่นมันอยู่หั้นมันนั่น ขี้ดินบ่ หุ้มเพิ่นมันเลยเป็น
ยายมันนั่น พุ่นน่ะหน้าบ้านเพิ่นเฮ็ดหัวเลย
แม่น
เพราะว่ามันบ่ล่มแหม
อ้าวลังก็ไปต่อแยตะกัดกล้องหั้นนี่
คนนี่มา ขอไปจังซี่
อันนี้ย้ายไว้3มันยังหมดไหม
คนขี่รถไกลคนสิว่าโอ้หาคืองาม
ขอแหน่ว่าติ
มันปลูกขายมันปลูกโชว์เนาะว่าไป
กูกินบ่ขายนั่นละคันมันเหลือกินมันก็ขายไป
เฮาอั่นรถ เขาเจ้าแล่นอยู่บัดนี้แหมปลูกโชว์หน้าบ้าน
แต่กี้ปลูกบักพริก เพิ่นก็ได้ขอกินเดะ
บ่แพงได้ปลูกไว้หน้าบ้านเลย
หมู่ไกลทางเพิ่นก็ได้จอดเก็บเดะพออยู่
กำลังเพาะพันธุ์อยู่ หมู่พ่อขาแม่ซ้อนหรือว่าทางเขาเจ้ามาแต่ทางไหนนี่เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ได้ โอ้ยทำไมอยากเอาเลยทำบ่ได้แพงนี่ซั่นว่า
แต่ว่าทางเฮามันปลูกอันนั้นบ่ได้ <laughs> ปลูกข่าเหลียงบ่ได้ มันบ่แพร่ปลูกแล้วมันก็ตาย <laughs> มันเป็นหยังข่าเหลียง
จักบัดของหั้น
ปลูกยากแต่ว่า
พ่อใหญ่ปึ้งเลาปลูกได้กินเดะของเลา
ข่าเหลียงมันแซ่บมันกรอบเนาะ
อืม มันสุกแล้วจั่งซี้เรากินมันสิเหนียวตุ้ยๆอะ
มันกินหัวได้เลยเนาะ อันแก่ๆก็ยังกรอบดี
เจ้าสิว่าของลุงมาใส่ซื้อนี่อยู่ ใส่ซื้อหมอง อ้วงน้ำ
แต่ว่าข่านั่นมันจังแพร่บัด ข่าน้อย
ครับ
นี่แหละอันนี้
<coughs> เอามาปลูกดินนี่มันก็เป็นข่าใหญ่คือเก่า
ขึ้นตากๆ
ก็นี่ราคาน้อยมาปลูกมันนี่เป็นค่าใหญ่หมดกลายพันธุ์แบบใดซะนี่นี่
แม่น
<laughs> ได้หัวเนาะ
ให้ไปนะฮะให้กลับไป
ให้แล้ว
ที่มันไปลืมเสียนี่
นี่ผสมกัน
ซึบอยู่แต่มื้อแลงบ้าน
มีเจ้าไว้พ่อตาเพิ่นเฮ็ดนาอยู่หั่น มอง ทางจะไป ทางไหนแต่นั่นล่ะเขาจะบ่แพงหรอกตึกอย่างนี้ก็ได้แล้วว่าปีนี้ปลาบ่มีปะนะ
เนี่ย
เจ้ามาใส่เบ็ดเจ้าก็บ่ได้ดอกบ่ เจ้าใส่โลบ่แพงเจ้าดอก มันบ่มีปลาอีหลี
ปลา ปลามีอยู่แต่ว่ามันยังเป็น
เอ้า คือว่ามักปลาเสียมคือว่ากินปลาเสียม
ปลาอันต้น <laughs> ปลาขาวหน่อยต้น
อิหยัง
เอามาเอาอันตู้แก้วตู้ของเขา
แม่นผู้ใดได้
ซื้อหวก
เนี่ย
ซื้อหวกกันซื้อจิ้งหรีดปีนี้ลุบทุนเลยว่าแต่ก็บ่ถือว่าลุบดอก แต่ก็บ่มีกำไร ปลาอึด ลำบ่คนบ่ใส่นั่นล่ะ
เขาจะขายบ้านหรอวะ
เอาคือมานั่งอยู่ทางนี้ มันสิบ่อันนั้นบ่
มันพากันเฮ็ดหยัง
หา พาหงายหลังสิจั่งใด
<laughs>
บ่ง่ายดอก
เฮ้ย
รอบสองเขาเรื่อง เที่ยวสองนี่เขาไม่เที่ยวแรก
อืม
เขาแก้ไปเที่ยวนึงแล้ว ลูกเคยสั่น มันจะบอกรถเก๋งมาใส่บ่ มันรถเก๋งขายหรือบ่
<laughs> นะ
มันบ่ได้แล้ว มองหัน
อืม
อืม
เดี๋ยวแน่ก็เอา
ลังนี่
ในบ้านก็เพื่อนเอาไปเข้าไฟแนนซ์ เข้าไฟแนนซ์มันมีเงินทองเขาก็มาเกี่ยว
เบี้ยเบิดแล้ว
<laughs> งั้นเนี่ยเอาเร็วๆดิ เปิดงวดแล้วก็ไปเฮ็ดงวดอีกตัว
อืม
<laughs> เข้าไฟแนนซ์ก็เข้าไปแม่นว่า
จังซี่ล่ะอ้าวตีกันบัดเอาเลยลัง ได้อาบน้ำอุ่นอีกแล้วขนาดเดือนมีนา
ข่อยเว้าอย่างนี้ผมว่า
พ่อใหญ่มาลงกันเลยเพราะว่าสงกรานต์นี่หนาวแท้
มันไปใส่มาใส่ยากนะพ่อปอม แม่นบ่
มันออกบ้าน
เพราะว่าสงกรานต์บ่หนาวหรอก
แดดๆเข้าไปอยู่ห่มอยู่น้ำมันก็เย็นเนี่ย
ข่อยว่าบ่หนาวสงกรานต์ข่อยว่ามันสิเป็นฝน
เอาไว้มัน
หั่นล่ะฝนนั่นล่ะมันหนาวอ่ะ
มันสิบ่ได้กินเฮียนพยาบาลนี่หนาวสงกรานต์
<laughs>
เอาน้ำมาฮดกันนี่ แกงคว่ำแล้ว
แต่ก่อนเคยหนาวอยู่แต่ว่ามันก็บ่แห้ง
หนาว
ว่าฝนก็มาเร็วแต่ว่าปีนี้มัน
เอาเขา
มันไปเรื่อยๆ
เพิ่นก็ยังว่าหวิดหนาวแล้วเข้าหน้าฝนเลยเพิ่นก็ยังว่าเนาะฝนสิมาเลยเพิ่นก็ยังว่าเนาะ
เปียกแล้วว่ะ
ฝนมันตกฮอดเดือน12พุ่นเนาะฝ้นตุ่ม
โอ ยอย่าฝ่ามาเด้
ฮะ
อข่อยบ่ทันเกี่ยวข้าวอยู่
ฝนแต่เมื่อมัน
อืม
ฝนแต่เมื่อมันตกฮอดเดือน12พุ่นดีกว่า
เนาะ
อืม
บัดนี้มดแดงน้อยนำขี้ดินบ่เคยหลายปีนี้นำแผ่นดินนี่เป็นเบิดเลยพี่น้องมดแดงน้อยหลาย
เพราะว่าน้ำลงไปถึงคูมันมั้ง
เว้า บ่ เว้ากันกับหมู่
แล้วมันเป็นแม่มันเป็นเพิ่มไปเอาเด้อ
เอื้อพี่สาวกับพี่
อ๋อเล็กหน่อยใช่ปะ
ชายน่ะหมู่พ่อใหญ่หำหมู่ป้าโนน ก็เลยว่าปีนี้บ้านเราเตรียมย้ายบ้านโลดก็เลยว่าคืออยู่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าคือข้อยเลย น้ำสิท่วมบ้าน
ว่า ย้ายก็สิย้ายมาหาข่อยซั่นตัวมันตัวของข่อยก็บ่มีหม้องอยู่แล้วแม่นบ่
แต่ว่ามันก็สิบ่ได้ย้ายเนาะสมัยแต่กี้เราเฮ็ดเรือนเราเฮ็ดเราปลูกเรือนเราบ่อั่น
คันท่วม
ถมดินเนาะ
คันท่วมที่บ้านในบ้านดอนดู บ่มีเห็นว่าหลังคาเท่านั้น
แต่ก่อนคือเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเลย
อืม
ปัจจุบันตัวเฮ็ดหยังก็ถมจักว่าจักรถจักร้อยจักพันรถ
ก็เลยว่า คันแม่นคือเก่าได้ย้ายบ้านซุปีแล้วว่ายายหนูว่า
แต่กี้มันเฮ็ดบ้าน
แม่นอยู่
ขุดหลุมเฮ็ดเลยดิ
อืม
คุมื้อแก่ดินดิ
อืม
ถมขึ้นบักหลายเดะเดี๋ยวนี้ถมขึ้นบักหลาย
ผมใช้กันเนี่ยบัด ผู้เฮ็ดก่อนนั่น เสียเปรียบเด้บัดเหมือนเขาถมอ้อมบัดนี้มันก็ ซ้ำอยู่ในสร้างเด้บัดนี้
อ้าว เฮ็ดเรือนหลังอยู่อั่น ข้างล่างเด้เนาะพ่อใหญ่
เออ
โอ้
เพิ่นเห็นดอกไเอาดินมาใส่เนาะคือสิเฮ็ดคักแท้คือสิเฮ็ดคักแท้พะนะเพิ่นว่าเรือนอยู่ข้างกัน
เจ้าของเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะ
อืม
แต่กี้คันเพิ่นว่าคันผู้ใดถมดินเฮ็ดเรือนมันเชยเดะมันบ่นั่นนะ
ไปอาบ
สมัยซุมื้อเลยมาถมแข่งกันเด้
อืม
เอาผ้าเช็ดตัวไปสิไปอาบน้ำเนาะ ที่เจ้าถมเมืองอะไรบ่นี่ฝนตกมามันมาเป็นดำๆอันสีเขียวใส่รางเฮานั่นแหม
อืม มื่นล้ม <laughs>
โตละหมื่นคันมันหัวถูกเสานี่มันตายเลยแต่พุ่นเลย ป๊าด
แต่กี้บ่ทันได้มีเงินเฮ็ดเรือนนะ
ก็บ่มีเงินจักบาทเด้
มีมันหั้นบ่พอสิเฮ็ดเรือนได้
ตายกูก็ทนมันบ่ตายก็ทนนั่นหรอวะ
น้ำไหลเข้าใต้ล่างบัดนี้
โอ้
ขี้ดินเป็นขี้ไคลเขียวๆแหมใต้ล่างเรือนแหม
เนี่ยบ้าน แม่นอยู่
มันอึน
หมื่นดิ
ของตุข่อยยามมีหมุยเว้ย ได้เอาไม้หน้าฝนได้เอาไม้ห้องออกมาแล้วห้องยางมาถนนน่ะ
แต่กี้เขาเจ้าบ่มีเรือนปูนนอนดอกมีแต่เรือนสองชั้น
ขี้ตมไหมแม่ท้องมันเป็นตมเลยมันเป็นน้ำมันก่อยออกมาพี่ไหม
อืม
บัดนี้ย่างเว้นมันบัดนี้น้ำมันเป็นออกบ่อดิแม่ท้อง
อืม
มันเป็นออกมาเลย
มันซึม
เฮ็ดห้องน้ำบ่ได้ไปหา บ่ได้ไปหาตักน้ำไสดอกสมบูรณ์ตักเอาหั่นเดี๋ยวหม้องก้นท้อง
น้ำออกบ่
มันออกบ่มันเป็นสางแม่พ่อป้อม
อืม
เขาเอิ้นบ่ เขาเอิ้นน้ำออกบ่ ครับ ปลาแดกจุดสุดท้ายนี่ครับพี่น้อง
เออๆๆๆ
ลืมไปซื้อน้ำมานำก็โอ้ยลืม
ไปงมซอยกันเด้อบาดเพิ่นสิได้ปลาแดกมาเฮ็ดไว้เด้
ไปซื้อปลาแดกปลาจอมมาให้พ่อปอมเนี่ย
มือรุ่นบักพริกว่าซั่นนี่พอดี
<laughs> ท่าบักพริกอยู่ติ
โอ้ดกคักว่ะ
ปลาแดกปลาจอมไหมพ่อ
ปลูกพริกในก็ดกคักแต่ว่า
แล้วปลาแดกปลาจอมนี่เฮากินน้ำใดก็ได้ว่ามัน
แม่น
แม่นมันบ่นั่นเป็น
บ่คือส้มปลาน้อยดอกเนาะ
มันบ่คือส้มปลาน้อย
ปลาแดกบ่จอมมันได้กินได้หมดปีหมดสาบมันนี่
แม่น
ไปปลูกพริกไว้สองต้นปลูกห่างกันไกลเยอะปะอำไปเบิ่งมื้อเช้านั้นเจ้าคือปลูกไกลกันไปมันต้นใหญ่มันพึ่งออกไป
เออ
มันคือออกตัว
กูโยตัวว่ะ ผู้ดากูโยอยู่
บ่หยังบ่ ฮะ
ว่าเถอะพริกเลี้ยงแล้วพริกขาวให้
ก็นั่นล่ะก็เลี้ยงเพิ่นเอิ้น
จำปลูกบักเขียตัวนี้
อืม
เอาบักเขียข้างโกไปปลูกอย่างนี้ใหญ่มาเป็นบักเขียขึ้น <laughs> อยู่บ้าน
เอ้าก็ไปซื้ออั่นบักม่วงอยู่นี่เด้
แต่บ่หน่วยงามงามนี่
ไปซื้อบักม่วงมันออกมาเป็นบักม่วงป้อมเนาะ
ว่า
ยำไทยเราว่าบักม่วงมันเนาะม่วงเขียวเสวยเนาะ
อันอยู่บ้านอัน
บ่แม่น
อยู่บ้านเฮียนหลังเก่าอยู่อัน อยู่ทางอันดอนดูเฮาล่ะก็เฮียนหลังอันหลังเดิมๆล่ะ ผมว่าบักม่วงป้อมผมบ่ปลูกเนาะเกิดมาเป็นม่วงแอปเปิ้ลมาเนี่ย
โอ้แอปเปิ้ล
<laughs> ดกบักคักแน่บัดนี้
แอปเปิ้ลเนาะ
ป๊า ดว่ะ
โดดใส่ราคาเรือนจะว่าบุ่ม
แอปเปิ้ลมันไปกินมะม่วงโซ่สิเนาะ
<laughs>
เพิ่นกับบักพริกอยู่นั่นนี่นำ
อ่า
บักพริกบ่เผ็ดแม่นบ่
หนาว แก้หนาวแก้หนาวพี่น้อง
อืม
มันหนาว
อยู่บ่เผ็ด
สารคามหนาวบ่เลิก <laughs>
แต่ก็อยู่กับเพิ่นปลูกคือกันเด้อ
บุ๋มมันทักมามื้อเช้าแม่ใกล้ได้กลับบ้านแล้วร้อนคักบ่พะนะร้อนจั่งใดมีแต่หนาวล่ะซั้นดอกเอ้าคือว่าจั่งซั้นนั่น
หนูกินข้าวไหมลูก
กินนึ่งปลาบ่แซ่บเด้ <laughs> ไม่ชอบ
หลานหน่อยมานำ ไปเล่นตั้งแต่เช้า
สารหน่อยเพียงแต่ละสารหน่อย
แม่น ส่วนแต่สองมันหนาวที่ท่านไปเลยไปหาตาปลอมนะ
ตัด ว่า
<laughs> เดี๋ยวเหลืองตาปลอม เดี๋ยวแดดรอก่อนเถอะ
อืมเป็นไง อืมแซ่บ ได้มาบัดนี้เราสิเฮ็ดหยังกินบัด ปลา
จี้ก็จี้แล้วยังไงแล้วจ้ะ
เออ
ลาบปลาคอตัวพ่อ
นึ่งก็นึ่งแล้ว ต้มก็ต้มแล้วลาบก็ลาบแล้วเราสิ
มันแซ่บเนาะ
<laughs> เอาพี่น้องจั่งติดตามกันต่อไปว่าสิจั่งใดกิน <laughs>
ไม่ไผบังใหญ่ๆหลามคอโตงี้สุด
ไปไงเรา
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนเด้อครับพี่น้องนี่พอสุกแม่มุ้ยเพิ่นก็มา อยู่นำกันนี่ล่ะมื้อวานนี่เพิ่น ถึงหมอก็เลยไปหาหมอ
<laughs>
แต่บ่รู้เงินไปหาอีกพอสุกก็ว่าโอ้
วันที่20นี่นะให้น้องไปอีก
ไปหาก็ไปหายามหนาวนะพอสุกใจหายที่บ่ได้
เออ
ไปยามใดหนาวยามนั้นเนาะ
ศูนย์คือหยังครับ
มันขี่รถยาก
ว่า ศูนย์คือใจหายเด้อ
มันขี่รถยากเหรอ
เอามื้อนี้ก็เว้านัวหัวม่วนกันซื่อเด้อครับทุกคน ที่เฮาก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อกันที่สงกรานต์แล้วเฮาจังมา เจอกันจังสิม่วน ทุกสิ่งอย่างละอีนี่ก็โอ้เตรียมมาถามมันแล้วล่ะอยากกินหยังก็ได้กินหมดนั่นล่ะ เอาครับแต่สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ